หวัดดีค่ะพี่น้อง แม่มาดจ้า แม่มาดมาแล้วจ้า มื้อนี้แม่มาดได้ไอ้คุณนายตื่นสายนี่ดอกสีชมพูมา กับคุณนายตื่นสายนี่ มีทั้งสีแดงสีส้มสีเหลืองสีขาว สีชมพู นี่ แล้วแล้วก็สีอีหยังอ่ะ แปดสีนี่ สีแดงก็มีนี่สีแดง กำลังตุ่มๆ นี่ แม่มาได้ตัดมา รวมทั้งเบิดนี่แปดสีอยู่ในนี่พี่น้องนี่อันนี้ก็จะว่าสีใดบุญกำลังตุ่มๆอยู่แม่มาสิปลูกใส่น้ำกันเป็นกระถางเดียวเลย แต่ว่าที่แน่ๆอันนี้บานแล้วเนี่ยสีชมพูเลยนี่สีชมพู อ่ะ แม่มาสิผ้าปลูก เตรียมดินก่อนบัดเตรียมดินก่อนดินแม่มาผสมมาเรียบร้อยแล้วดับพี่น้อง เสียวกระถางใส่สิบสองนิ้วนี่กระถางใส่สิบสองนิ้ว นี่ห้องกลด้วยไอ้ กาบบักพร้าวขุยบักพร้าวนี่ แล้วก็ทาน ทาน ห้องกลบ่ให้ดินออกแล้วก็ บ่ให้น้ำขัง ทานก็ดีก็เป็นตัวกักตุนจุลินทรีย์ สารอาหารที่พืชต้องการนี่ ขุยบักพร้าวนี่ก็เก็บกักน้ำ ให้ชุ่มชื่น แล้วก็ เวลาหดน้ำให้น้ำไหลผ่านนี่ นี่ คุณนายตื่นสายบ่ชอบน้ำขัง เวลาเขาติดแล้วหดน้ำ สามมื้อค่อยหดเที่ยหนึ่งก็ได้นี่ สามมื้อ เวลาแม่มาดกลับบ้านเป็นอาทิตย์ผมจะค่อยกลับขึ้นมา หดก็บ่เหี่ยวเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ อ่ะเตรียมดินใส่น้ำกันมันเอาดินเท ใส่เลย อ่ะ ดินเทใส่เลย ดินแม่มาดผสมไว้เรียบร้อยแล้วดิน ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก หนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน ดิน ดินสองส่วน ขี้เถ้าส่วนหนึ่งทรายส่วนหนึ่งนี่ แม่มาดมีหอดไอ้ เนี่ยก็ ไอ้ เอียงเนาะแม่มาดคือบ่ออกจ้ะเนาะ นี่ออกอีกก่อน ไอ้นั่น กากาแฟกากาแฟ กากาแฟแม่ค้าให้มา มาตากให้แดดแห้งๆแล้วก็มาผสม ผสม น้ำกันได้หนึ่งส่วน ขี้เถ้า ขี้เถ้าหนึ่งส่วน แล้วก็ โคโคโค เข้ากันดีๆหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักได้มาเป็นเดือนแล้วเด้ หมักแล้วเสียมาหดไอ้มาปลูกเลยบ่ได้เด้ค่ะ จะต้อง อันนั้นตะก่อน พอแล้วละบัดนี้ ก็ต้องหมักเป็นเดือนตะก่อนบ่ซั้นมันร้อน หมักแล้วมาปลูกเลยมันร้อนมันเฮ็ดให้ ต้นไม้เฮาสิตาย นี่ แบบนี้เลย มาสิพาปลูกบัดนี้ เรียบร้อยแล้วเห็นบ่พี่น้อง นี่ก็คือกันบัดนี้ นี่ว่าหูด หูดใบข้างล่างมันออกตะก่อน แล้วก็จิ้ม จิ้มลกลึกลึกลงไปประมาณ หนึ่งเส้นเคิงเด้อหนึ่งเส้นเคิงเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยนี่ หนึ่งเส้นเคิงจิ้มเข้าไปเลย ปนปนเข้าไปกัน หูดใบออกจักหน่อย จิ้มให้มันลึกลงไปประมาณจักเส้นเคิง สีเลย จิ้มจิ้มโป่งสิ คุณนายตื่นสาย ไม้ดอกไม้ประดับสีสวยงามหลายๆสีกับสีงามเลยพี่น้อง แต่เวลามัน ติดแล้วแม่มาสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มเข้าไปเลย ลึก ลึกเส้นเคิงเด้อพี่น้อง หนึ่งเซนครึ่งพี่น้อง หูดใบมันออกก่อน ถ้าถ้าเฮาบ่หูดใบมันออกเวลาเฮา ไอ เสียบลงไปเนี่ย ใบที่มันฝังอยู่ในดินมันก็จะให้เน่า เน่า เน่าก็กลายเป็นเชื้อโรคเชื้อรา ไปปลูกต้นไม้แล้วจั่งซี้ก็เฮ็ดให้จิตใจ สงบเด้พี่น้อง มีความสุขเด้พี่น้อง ปลูกได้ดูแลต้นไม้เนี่ยก็เฮ็ดให้มีความสุขเด้พี่น้อง นี่ พ่อแม่ไปปลูก เบิ่งเด้อพ่อแม่เอ้ย มันสิเฮ็ดให้เรามีจิตใจที่แบบ สงบเยือกเย็นขึ้น เสียบลงไปคือแบบพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ต้นใบมันอีก อันนี้มันคือบ่ลง หม้องใดเสียบบ่ลงก็เอา ไม้เสียบลูกชิ้น นำร่องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกสิละพี่น้อง เดี๋ยวแม่มาดปลูกแล้วก็เด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยมาหดน้ำอันพี่น้อง มาหดน้ำ เดี๋ยวมาไปเอาน้ำมาหดก่อน มาเตรียมน้ำหดพี่น้อง น้ำเปล่าหนึ่งลิตร เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องฝา เครื่องฝา ให้คุณนายของเฮาติดง่าย บ่เหี่ยวบ่เฉา ออกรากง่ายออก จุดเอ่อเจริญเติบโตง่ายบ่เหี่ยวบ่เฉาติดรากง่ายนี่เครื่องเอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกเครื่องฝา เครื่องฝาแต่ว่าแม่มาดมีหลายก็เสียวหนึ่งฝาไปเลยพี่น้อง น้ำหนึ่งลิตรนี่ คนคน คนคนคนโคเล่โคเล่ อันนี้ก็หดน้ำ เอาห้องกระถางที่บ่หัว หด น้ำ ใหม่ๆจังสิก็หดซุมือเด้อพี่น้อง แล้วก็ตั้งไว้ในห่ม ตั้งไว้ในห่มจัก อาทิตย์หนึ่ง ต่อจากนั้นก็เอาไป ไว้หม่องแดดลำไร ห่มต้นไม้ ห่มต้นไม้ เดี๋ยวมันติดแล้วงามแล้วนี่เดี๋ยวมันติด อีกหนึ่งเดือนต่อไปอีกหนึ่งเดือนแม่มาสิพามาเบิ่งมาอัปเดตอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ว่ามันสิงามส่ำใดนี่ อีกหนึ่งเดือนเด้อพี่น้องเด้อพอกันเด้อนี่ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มาดเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ คุณนายตื่นสาย ปลูกแล้วก็เวลาเอาเขาออกดอก อาจสิงามดอกสีชมพูนี่ดอกสั้นเดียว ดอกสีส้มสีแดงสีเหลืองสีขาว สีอีหยังน่ะออกสีม่วงม่วงนี่ สีเหลืองเนี่ยมันสิเป็นสันเป็นสันคือดอกกุหลาบเด้อค่ะนี่เดี๋ยว อีกจากประมาณจักหนึ่งเดือนเนี่ยแม่มาสิมาอัปเดตเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อกดติดตามแม่มาดไว้เด้อค่ะเด้อแม่มาดสิพาเฮ็ดอันคลิปใดต่อไปเด้อค่ะลำลำรวยๆสุขสุขคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ